ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดย่านบางกะปินั่นเอง
อันนี้คืออะไรคะ เบคอนนะนี่ ยังไง
กรอบเบคอนอีก500เลยเลยปะ ชีวิตฉันเห็นแต่เส้นใหญ่ คือที่นี่ที่แรก หรือว่าฉันไม่เคยเห็นที่ไหนไม่รู้แต่ว่าคือแบบเปิดประสบการณ์สุดๆ ส้มตำปากหมานะคะ
บอกว่าเราพูดไม่เพราะเราพูดแบบบ้านๆถ้าจำเป็นต้องใช้เราก็ใช้ได้
โหกเคิร์กซาบเสิร์งนี่โยนไหม
ไม่เคยอยากซดน้ำส้มตำที่ไหนเท่าร้านนี้มาก่อนนะคะ
คือคำเดียวเลยเหรอ
กุ้งอร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับGangnamGuideค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ย่านบางกะปินั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าของกินน่ะ คือเดินไปตรงไหนมันก็หอมละมุนตุ่นจิ๋วมาก เราก็ได้คัดร้านอาหารที่อร่อยที่สุดย่านบางกะปินั่นเอง ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านแรกของย่านบางกะปิ คือร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์1999 ต้องมี 1999 ด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เต็มไปหมดพอดีสั่งเลยสั่งเลย
ก็เวอร์นะ โอเซ
อ๋อ เปิดด้วย signature ของทางร้านนะคะคั่วไก่เส้นใหญ่ อันนี้ราคา 45 บาท ได้เยอะด้วยก็คือถ้าสมมติตัดเบคอนออกไปนะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ มาต่อกันที่อันที่ 2 นะคะ ที่เขา represent นะคะ ตัวนี้ก็คือเส้นทาโร่ตอนไปยืนดูเขาผัดอะคือแบบ เฮ้ย มันทาโร่แบบทาโร่ตะโกนมากนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 55 บาท ก็ต้องให้นะเพราะวัตถุดิบเขาจึ้งจริง มาต่อนี้อันนี้เมนูใหม่นะคะ ก็คือคั่วไก่เกาหลีหรือว่าเส้นวุ้นเส้นเกาหลีนั่นเอง อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 75 บาท
อ่า
เพราะว่ามันเป็นทะเลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทะเลเนี่ยก็อยู่ที่ 55 บาท อยากกินแบบไหนจัดได้เอาเลย คำแรกนะคะก็จะประกอบไปด้วย เส้นไข่ผักกาดหอม แล้วก็ไก่ แล้วก็ซอสพริกนะคะขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ หอมความเป็นเตาถ่านอะเส้นกับไข่มีความติดกระทะเบาๆ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมไม่แบบเค็มโดดหรือว่าอะไรเกินไป มันมีความแบบความติดกระทะมันก็มีความกรุบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้คือมันอร่อย เป็นคั่วไก่ที่ถูกต้องของจริง
และอันนี้คืออะไรคะ เบคอนนะนี่ ยังไง
กรอบเบคอนอีก500เลยเลยปะ มาชามต่อไป อันนี้นะคะที่เขาแนะนำก็คือตัวเส้นทาโร่ อันนี้กินแบบยังไม่ปรุงก่อนละกัน ชีวิตฉันเห็นแต่เส้นใหญ่ คือที่นี่ที่แรก หรือว่าฉันไม่เคยเห็นที่ไหนไม่รู้ แต่ว่าคือแบบเปิดประสบการณ์สุดๆ กินเปล่าๆได้เลยนะ มันมีความแบบหอมทาโร่แล้วก็หอมของกระทะอยู่ ก็คือแบบว่า ฉันไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้นะ แต่ว่ามันสามารถทำได้อะ เธอมันอร่อยด้วยนะ แล้วฉันจะไปต่อชามนั้นได้ไงอะ แล้วฉันจะไปต่อชามนั้นได้ไงอะ คือชามนี้มันอร่อยมากอะ
คือกินชามละ4-5คำอยู่อย่างนั้น คืออันนี้คือเราให้กินแค่ชิมก่อนอย่างละชามละไม่กี่คำ
อันนี้แค่ 0.5 ของกระเพาะ มาต่อกันที่เมนูใหม่ที่เขาแนะนำนะคะ อันนี้ก็คือตัววุ้นเส้นเกาหลีเนาะ และไข่ลวก
บัก
เกาหลียัง
เกาหลีเลย
ที่นี่คือเปิดประสบการณ์แหกกฎคั่วไก่ในชีวิตฉันสุดๆ คือถึงแม้จะเป็นทะเลนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีไก่อยู่ในนั้น มีความหนึบๆของเส้น มีความแบบนัวๆของไข่อะนัวๆอยู่ในปากกินแล้วมันรู้สึกแบบกลมกล่อมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนชอบเค็มจัดขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะปรุงเพิ่มได้ ถ้าเส้นใหญ่ที่ไทยอะมันก็จะอารมณ์แบบกินกรึบๆกลืนอะไรเงี้ย แต่ว่าของเกาหลีมันจะเคี้ยวนานนิดนึง เพราะมันมีความหนึบกว่า เขาให้กุ้งแบบตัวใหญ่มาเลย2ตัว แล้วก็ มีหมึกกรอบใช่ป่ะ แล้วก็ยังมีหมึกสดอีก
เออ
แล้วหมึกสดนี่ก็คือให้มาหลายชิ้นมากนะคะ รวมไปถึงแบบว่า มีไก่ก็ยังคงความเป็นคั่วไก่อยู่ คือทุกอย่างมันสามารถเป็นความต่างที่ลงตัวได้อะเธอ เขาเรียกคือแบบเป็นวัฒนธรรมทางอาหารอะที่แบบเฮ้ยมันสามารถมามิกกันได้ยังไงวะ
เออ
แต่ว่ามันสามารถทำได้อะเกาหลีกับไทยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ
คือใครมาแบบแนะนำให้สั่งร้านเนี้ย
แนะนำ คือแบบดีเลยกรุบกรุบได้เวอร์ ก็กินอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้สิริรวมไปที่ 235 บาท ก็คือถือว่าถูกนะทุกคน ได้คั่วไก่ธรรมดา 2 คั่วไก่ทะเล 1 แล้วก็เบคอนอีก 2 นะคะ แล้วก็รวมถึงไข่ลวกอีก 2 ฟอง เธอมันเยอะมาก แต่ราคาถูกมากแล้วก็อร่อยด้วย ใครที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก็ถ้าอยู่แถวๆเนี้ยก็เดินมาได้เลย ถึงใครมาแวะแถวๆเนี้ยก็สามารถมาแวะได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ 1999 ค่ะ ร้านนี้เนี่ยคือแบบ ได้กลิ่นความแซ่บมาแต่ไกลนะ ร้านชื่อว่าส้มตำ ปากหมานะคะ
เออ
แต่คุณป้าเขาพูดจาเรียบร้อยน่ารักมากนะ
อันนี้คือจะทุ่มแล้วเอางี้คือเหมือนแบบทำหน้าเสร็จตอนเย็นไงแล้วก็มากินได
เออ อ๋อ้ ได้แต่ฉีดปากห้ามกินนะคะ <laughs> ร้านนี้ก็ห่างจากเดอะมอลล์ไม่ถึง3โลนะคะ ก็คือไปกังนัมก็มานี่ได้ จากนี่เนี่ยก็ไปนู่นได้นะคะ ถ้าใครที่แบบแวะกินเสร็จแล้วอยากไปเติมความสวยก็ไปได้ที่กังนัมกินเมนูแบบว่าเส้นไปแล้วเนาะก็มากินแบบเมนูแซ่บบ้าง เส้นกับแซ่บอะไรมันจะได้กว่ากันนะคะ
เออ ไปปะ อ๋อ สั่งคิวได้ใช่ไหมคะ
คือเมนูเขาก็มีหลากหลาย มีตำเอย มีลาบเอย มีเนื้อย่างเอยนะคะ มีแบบว่ากุ้งเผาปลาทับทิมเผาก็มีแล้วเขาบอกว่าปลาทับทิมเผาเด็ดมาก สั่งสั่งสั่ง
คืออันนี้คือเมื่อกี้บอกอิ่มนะคะแต่พอเดินมาลงมาข้างล่างร้านคืออะไร
มันหิวอ่ะ มันนึกภาพความแซ่บแล้วมันหิวขึ้นมาเลยอ่ะ ส้มตำปูปลาร้าหนึ่งตำทะเลเผ็ดๆหนึ่งทับทิมเผาหนึ่งคอหมูย่างหนึ่งโอเค
ตำทะเลที่ร้านไม่ได้ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้าไม่เป็นไรค่ะ หนูสั่งตำปูปลาร้าไปแล้ว อันนี้คือคุณป้าเจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวจะมาถามนิดนึงว่าส้มตำปากหมาเนี่ยทำไมถึงได้ชื่อนี้คะ
มันจะบอกว่ายังไงอ่ะ บอกว่าเราพูดไม่เพราะเราพูดแบบบ้านๆเราทำแบบบ้านๆเรา
อืม
ไม่ได้เสแสร้งอ่ะ คือ
ส้มตำจริงใจ
คือเป็นคนตรงๆหกเคิร์กซากเสิร์กนี่โยนไหม
ใช่ ถ้าไม่จำเป็นเราก็หวงของเราเหมือนกันค่ะ
อะไรใกล้มือเอาหมด
อ่า
แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้เราก็ใช้ได้
ป้าบอกว่าถ้าถามอีกนิดเนี่ยอาจจะใช้ แล้วถ้ามาร้านนี้เนี่ยอะไรที่แบบต้องสั่งเลยคะ
ก็มีตำทะเลปลาเผากุ้งเผาค่ะอ่อมหมูหมูย่าง
โอ้
เนื้อย่างอะไรพวกนี้
ให้ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านเราจะอยู่ที่รามคำแหง 60/2 ค่ะ เปิด 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มค่ะ เปิดครบ 20 ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้
ตั้งแต่ปีขึ้นสึนามิค่ะ
โอ้
จนโควิดแล้วเราก็ยังรอดมาอีก
แสดงว่าอร่อยจริงยืนหนึ่งจริงนะ ไม่งั้นผ่านมาทุกดราม่าทุกแบบภัยพิบัติ คุณป้าก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่
คือถามคนแถวรามคำแหงก็คือเขาก็แนะนำมาว่าให้มากินส้มตำร้านนี้นะคุณแม่
อาจจะหลอกให้มาโดนด่าหรือเปล่า
โอ้
ก็เดี๋ยวไปรอกินดีกว่า
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มากองอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้วเรียกคือเธอมันเรียกว่ากองจริงๆอ่ะคือจริงๆเราสั่งไป4อย่างส้มตำปูปลาร้า1ตำทะเลเผ็ดๆ1ทับทิมเผา1คอหมูย่าง1โอเค แต่ว่าคุณแม่ใจดีมาก แม่ก็จัดมาแบบเป็นเซตที่แม่ขายจริงๆอ่ะแม่ใจดีมากอ่ะแล้วกุ้งไม่ใช่แบบเอาตัวน้อยๆมาให้นะคะไซส์ขายจริงนะคะมาที่อย่างแรกนะคะที่แม่เขา recommend เลยนะคะอันนี้เลยค่ะปลาทับทิมเผาตัวใหญ่มากถูกต้องที่สุดทุกคนเนื้อแบบมีความชุ่มอ่ะ
คือเนื้อแน่นมากนะ
ไม่คาวแล้วหอมมากเนื้อแล้วคือเนื้อไม่ได้แบบเผาจนแห้งนะคะมีความชุ่มฉ่ำจุยซี่อยู่อ่ะชอบ
นี่
อ่า
โอ้
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกต้องเปรี้ยวเค็มเผ็ดเลิศ
จบ มาที่ส้มตำแม่ส้มตำ
โอเค คือแบบให้มันแน่นจริงๆอ่ะไม่เคยอยากซดน้ำส้มตำที่ไหนเท่าร้านนี้มาก่อนนะคะ กินก่อนนะ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานถูกต้องตามส้มตำไทย
อืม
เธอรสจัดด้วยนะเผ็ดด้วยนะ
เผ็ดใช่ปะ
โอเคเริ่ม กุ้งมันเด้งสู้เวอร์แล้วก็ไม่มีความแบบความคาวหรือความอะไรเลยอ่ะคือมันแบบเขาเรียกว่าน้ำส้มตำมันกลบความคาวกลบอะไรคือแล้วก็ของดูสดเด้งเลิศ อันนี้หมูย่างนะคะหมูย่างนี้ก็ให้เยอะด้วยนะเธออันนี้ที่คุณแม่เขาก็จัดมาให้นะ
โอ้ ดูนะมันกุ้งนะ
คือแกะแล้วมันยังตัวใหญ่อยู่อ่ะจิ้มเข้าไปเลยนะคะโซะ
อุ้ย คือคำเดียวเลยเหรอ
กุ้งอร่อยมาก คือแบบกุ้งทำถึงเกินอ่ะ คือร้านเนี้ยเนี่ยสามารถกินตอนนี้นะคะแล้วกินเสร็จอีกทีเที่ยงคืนได้ เพราะว่าให้มาเยอะมาก
เธออยู่ตัวเนี้ยกินได้10 คนนะ
จริง กินยังไงให้หมดแต่ว่าจะพยายามนะคุณแม่บอกว่าไม่หมดไม่เป็นไรห่อกลับได้ใจดีเวอร์ ตอนนี้นะคะออมก็พาทุกท่านนะคะ ไปตะลอนกินร้านเด็ดย่านบางกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่กังนัมคลินิกนะคะ สาขา The Mall Life Store บางกะปินั่นเองค่ะ ก็คือถ้าใครมาที่นี่นะคะ มาแวะกินแล้วก็แวะขึ้นมาที่กังนัมคลินิกได้ค่ะ หรือใครนะคะที่จะไปกินตามเรานะคะ ก็สามารถตามกันได้นะคะ และทุกคนต้องฟังดีๆเลยนะคะ ตอนนี้กังนัมคลินิกนะคะ มีโปรโมชั่นที่เรียกว่าช็อกตาแตกใครนะคะที่ยังไม่เคยเลเซอร์ขนรักแร้นะคะ สามารถเข้ามาได้ที่กังนัมคลินิกค่ะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นค่ะ รีบ add ไลน์ @GangnamClinic นะคะ หรือเดินมาถามพี่หน้าสาขาโทรถามหรือว่าอะไรก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าหรือผู้ชมทุกท่านนะคะ อยากให้ไปทัวร์ที่ไหนไปทานที่ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ยังไงนะคะ ก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ